สวัสดีค่ะ มิวอรพัชยาแกรมมี่โกลด์ค่ะ หรือว่า มิวเชคนะคะมิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ มิวกังวลในเรื่องของสัดส่วนของรูปร่างของตัวเองค่ะ คือเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่ามีพวกไขมันส่วนเกิน แล้วก็มีรอยพับตรงเอวค่ะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ใส่เสื้อผ้าบางทีมันเขาเรียกว่ามันจะปิ้น มันมีจุดปิ้น หรือว่าเวลาเราเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเห็นค่อนข้างที่จะชัดมากๆค่ะ พอเรามาปรึกษาหมอแมนเนี่ยหมอแมนได้ชี้ในจุดที่เป็น ข้อปัญหาของเราค่ะ แล้วก็บอกวิธีการแก้ไขได้แบบตรงจุดแล้วก็ ตรงกับในสิ่งที่เราต้องการที่จะให้มันเป็น
ของคุณน้องมิวเนอะก็มีปัญหาคือตอนนี้ท้องเนี่ย sexy line มันผมว่ามันยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเราจะจัดการให้มันชัดขึ้น แล้วก็บริเวณเอวเนี่ยมันยังมีเหมือนเป็นรอยพับไม่เรียบอ่ะเดี๋ยวผมก็แก้ไขให้มันดูโอเคขึ้นแล้ว มันยังดูตันอยู่เนาะทั้งบริเวณตรงเอวตรงส่วนล่างหรือตรงด้านหลังเนี่ยมันดูตันอยู่ก็เดี๋ยวจะทำให้มันดูคอดดู smooth หรือว่า LS มากขึ้นเนาะ
รอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเดียวกับมิวสามารถเข้ามาปรึกษานะคะ ที่โรงพยาบาลธีรพรได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เขามีบริการแบบครบ รูปแบบครบรอบด้านเลยนะคะ ก็อยากให้เข้ามาปรึกษากันที่นี่เยอะๆค่ะ เพราะหมอที่นี่เขาเก่งจริง ๆ ค่ะ